สนุกคิดวิทย์ครูยอด
สวัสดีครับนักเรียนป .หนึ่ง ทุกคนนะครับก็วันนี้กลับมาพบกับครูยอดใช่ไหมฮะวันนี้ครูพาเพื่อนมาด้วยไหมตัวอะไรเอ่ย ฉลามใช่ไหมวันนี้พาฉลามมาด้วยนะครับอ่ะอ่ะโอเคมาเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่าทีนี้นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไป จำได้ไหมอ่าเราเรียนเรื่อง การสังเกตใช่ไหมครับการสังเกตแล้วก็การลงความเห็นจากข้อมูลใช่ไหมครับอ่าไหนลองมาเขียนพร้อมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับอีกสักครั้งหนึ่งการสังเกตก ใช่ไหมครับก อารอการ สอ อะงอสัง ก เอตอเกตการสังเกตใช่ไหมครับอ่าไหนเขียนซ้ำอีกหนึ่งครั้งครับก อารอการ สอ อะงอสัง ก เอตอเกต การสังเกตใช่ไหมครับอีกคำหนึ่งคำคำว่าอะไรเอ่ยคำว่าการลงความเห็นจากข้อมูลใช่ไหมครับการ กอารอการ ลอโองอลง คอวออามอความ หอเอนอเห็น จอ อากอจาก ขออขอไม่โทข้อ มออูลอมูล การลงความเห็นจากข้อมูลฮะยาวหน่อยแต่ครูเชื่อว่าป .หนึ่ง ทำได้ใช่ไหมจำได้ทุกคนอ่ะไหนลองเขียนซ้ำอีกหนึ่งรอบครับ การ ลง ความ เห็น จาก ข้อมูล โอ้เก่งมากเลยครับตอนนี้ทุกคนได้คำศัพท์ไปสองคำใช่ไหมครับคือคำว่าการสังเกตแล้วก็ การลงความเห็นจากข้อมูลถูกต้องไหมครับอ่าวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราลองมาฝึกทักษะนี้กันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะมาฝึกกันต่อดูซิว่าจะทำอะไรต่อไปนะครับอ่ะมาดูหน้าถัดไปเลยอู้ สัตว์เต็มไปหมดเลยครับ เรามาจับผิดภาพกันดีกว่านักเรียน อ่า ใครอยากหาครูให้นักเรียนกด stop ไว้ก่อนนะครับ stop ไว้แล้วลองหาซิมีทั้งหมดห้าจุดด้วยกันมีทั้งหมดห้าจุดเลยนะอ่าไหนลองช่วยกันหาสิครับ มีอะไรบ้างเอ่ย อ่าครูยอดดูแล้ว อุ๊ยลิงนี่นานี่ลิงเห็นไหมครับ เขาถือของไม่เหมือนกันใช่ไหมอ่าอันแรกคือในมือของลิงใช่ไหม ฝั่งหนึ่งเป็นกล้วยอีกฝั่งหนึ่งเป็น สับปะรดใช่ไหมครับอ่ะมีตรงไหนอีกเอ่ย อืมอุ๊ยรู้แล้ว ตรงหมวกใช่ไหมครับ หมวกของคิงคอง อ่าได้สองจุดแล้วครับสองที่ละ เหลืออีกสามที่นักเรียนอีกสามที่ เอ๊ตรงไหนนะ อู้นี่ไง งาช้าง ใช่ไหมครับ ตัวนี้ไม่มีงาแต่อีกตัวหนึ่งมีงาใช่ไหมครับสามที่แล้วครับเหลืออีกสองที่ไหนช่วยกันดูซิ อีกสองที่ เอ๊ตรงไหนนะ โอ้ครูยอดเจอแล้วนี่ครับ ใบไม้ใช่ไหมฝั่งนี้มีสามใบแต่ฝั่งนี้มีแค่ สองใบเท่านั้นเอง อ่ะเดี๋ยวจุดสุดท้ายดูซิใครจะเจอก่อน ไหนจุดสุดท้ายลองดูซิครับว่าใครจะเจอก่อนกัน อ่าเจอไหมเอ่ย จุดสุดท้ายก็คือตรงตรงไหน ตรง ยีราฟโอ้ดูตรงนี้สิครับ เป็นรูปหัวใจเลยแต่ตัวนี้ เป็นลายของยีราฟปกติใช่ไหมครับเห็นไหม ฝั่งหนึ่งเป็นหัวใจฝั่งหนึ่งเป็นลายปกติเห็นไหมครับเห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าทักษะการอะไรครับนักเรียนการสังเกตเพราะเราใช้ ตาสังเกตใช่ไหมครับเราใช้ตาของเราในการสังเกตเห็นไหมครับอันนี้เรียกว่าทักษะการสังเกตถูกต้องครับทักษะการสังเกตโหเก่งมากเลยอ่ะไหนมาดูกิจกรรมวันนี้ของเราซิว่าเราต้องทำอะไรนะครับ นักเรียนเปิดมาแบบฝึกหัดหน้าที่สิบสอง นะครับนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สิบสอง นี่หน้าที่สิบสองแบบนี้เลยนะ สิบสองนะครับเขาบอกว่าเป็นกิจกรรมที่สอง การสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลทำได้อย่างไร อ่าจุดประสงค์นะครับเขาบอกว่าทำกิจกรรมนี้ โดยเล่นเกมเพื่ออธิบายความแตกต่างระหว่างการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลอ่าเราจะทำกิจกรรมนี้เพื่อเราจะดูว่าแบบไหนนะที่เรียกว่าสังเกต และแบบไหนนะที่เรียกว่าการลงความเห็นจากข้อมูลใช่ไหมครับเราจะมาแยกออกจากกันนะอ่ะ ง่ายๆเลยนักเรียนดู รูปหนูสิครับมีหนูอยู่กี่ตัวเอ่ยมีหนูอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม มีหนูทั้งหมดสามตัวใช่ไหมครับกำลังกินอะไรกันอยู่เอ่ยกำลังกินชีสกันใช่ไหมอ่าเดี๋ยวครูนะครับจะให้นักเรียน หาซิว่าระหว่างภาพที่หนึ่งอ่านี่รูปที่หนึ่งใช่ไหมครับกับรูปที่สอง มีตรงไหนบ้างนะที่มันแตกต่างกัน ครูจะให้นักเรียนทำเองนะตรงนี้ ทำได้ไหม อ่า หานะครับนักเรียนต้องหาว่ามีตรงไหนที่มันแตกต่างกันบ้าง นะครับ อ่ะให้เวลาหาครูยอดให้เวลาหา นะครับ อ่าได้ยังเอ่ย มาดูจุดแรกกันดีกว่านะครับจุดแรกเจอยัง อ่าใครเจอแล้วเดี๋ยวมาวงพร้อมกันเลยนะครับอันที่หนึ่งก็คือ หูของหนูตัวนี้ใช่ไหม หูหายไปหนึ่งหูใช่ไหมครับอ่ามีอะไรอีกมีอะไรอีกไหนช่วยกันดูโอ้นี่เลย ชีสตัวนี้หายไปหนึ่งก้อนแล้วหนูตัวนี้จะกินอะไรใช่ไหมครับ มีอะไรอีกนะ ไหนนักเรียนช่วยกันดูสิครับ มีอะไรอีกเอ่ย อ่ามี อะไรนะไหนลองช่วยกันดูสิครับลองช่วยกันดูจากรูปสิ อ่ามีลูกตาใช่ไหมครับลูกตาของตัวนี้ หันไปทางซ้ายแต่ว่าตัวนี้ จะหันมาทางขวาใช่ไหมครับเห็นไหม อ่ามีอะไรอีกนะ นี่ใช่ไหมครับ อ่าฝั่งนี้มีแต่ฝั่งนี้ ไม่มี ใช่ไหมครับหมดยังเอ่ย ที่สุดท้ายที่สุดท้ายใครเจอบ้าง ที่สุดท้ายก็คือ ขาของโต๊ะนั่นเองใช่ไหมครับขาของโต๊ะนั่นเอง หายไปไหนเนี่ยใช่ไหมครับเห็นไหมครับแบบนี้เราเรียกว่าการสังเกตใช่ไหมครับแต่ถ้าครูถามว่า แล้วมีต่างกันกี่จุด ห้าจุดใช่ไหมครับมีต่างกันทั้งหมดห้าจุดหรือห้าที่ด้วยกันแบบนี้เรียกว่าการลงความเห็นนะครับอ่ะมาดูกิจกรรมต่อไปของเราว่าจะทำอะไรนะครับ
สนุกคิดวิทย์ครูยอด
สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับกิจกรรมถัดมานะครับนักเรียนเปิดหน้าที่สิบสามนะครับเปิดหน้าที่สิบสามเดี๋ยวเราจะมาดูถุงปริศนากันนะครับเราจะมาสังเกตแล้วก็ลงความเห็นจากข้อมูลกันนะครับเรามีถุงปริศนาทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูถุงปริศนานะครับนักเรียน ตอบครูยอดสิครับว่าการสังเกตต้องใช้ประสาทสัมผัสกี่อย่างนะ อ่าใช้ทั้งหมดห้าอย่างด้วยกันนั่นคือตาใช้ในการมอง จมูกใช้ในการดมกลิ่น ปากใช้ในการลิ้มชิมรสใช่ไหมครับหูใช้ในการฟังแล้วก็สุดท้ายคือกายสัมผัสใช้ในการสัมผัสสิ่งต่างๆใช่ไหมครับเรามีทั้งหมดห้าอย่างในการสัมผัสนะครับ ตาใช้มอง จมูกใช้ดมกลิ่น ปากใช้ชิมรส หูใช้ฟังและสุดท้ายคือมือใช้ในการสัมผัส ใช่ไหมครับตอนนี้เรามีประสาทสัมผัสทั้งห้าแล้วนักเรียนเตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับเราจะไปสังเกตและก็สืบค้นข้อมูลกัน นี่ครูยอดมีถุงปริศนาแล้วนะครับครูยอดมีถุงปริศนามาแล้วเราจะมาสังเกตสังเกตยังไงบ้าง อ่า ขั้นที่หนึ่งนะครับขั้นที่หนึ่งเขาบอกว่า ให้นักเรียนเขย่า เขย่าและฟังเสียงนะครับเขย่าอ่านักเรียนเนี่ยครูเขย่าแล้ว นักเรียนช่วยช่วยครูฟังหน่อยสิครับมีเสียงไหมเอ่ย มีเสียงไหม ไม่มีเสียงใช่ไหมครับไม่มีเสียงอ่ะครูยอดก็จะติ๊กคำว่า ไม่มีเสียงเขย่าแล้วพบว่าไม่มีเสียง อ่าแล้วครูก็ยอดก็ต้องเดาด้วยว่าสิ่งที่มันอยู่ในถุงน่าจะคืออะไร อืมอะไรดีนะไม่มีเสียงเขย่าแล้วไม่มีเสียง ใบไม้ครูยอดเขียนว่ามันคือใบไม้ บอไอใบมอไอไม้ไม่โทไม้ใบไม้เพราะว่ามันเขย่าไม่มีเสียงครูยอดก็เลยคิดว่าเป็นใบไม้อ่ะมาดูขั้นต่อไปสิครับ ต่อมาเขาบอกว่าให้เราเจาะรู บนถุงนะครับแล้วก็ดมกลิ่นนะครับเจาะรูบนถุงแล้วดมกลิ่นอ่ะครูยอดเจาะปึ๊บ เจาะแล้วนี่ครูยอดเจาะรูแล้วนะครับแล้วครูยอดก็จะดมกลิ่นแต่ครูยอดยังไม่แอบมองนะครูยอดจะใช้แค่จมูกอย่างเดียวใช่ไหมเพราะดมกลิ่นต้องใช้จมูกนะครับอ่ะครูยอดดม โอ้เอาอีกรอบนึงอีกรอบนึงครูยอดยังไม่แน่ใจ อืมหรือถ้าดมแบบนักวิทยาศาสตร์ต้องดมยังไงครับนักวิทยาศาสตร์ต้องดมแบบ พัดเข้าหาจมูกใช่ไหมครับ อืมกลิ่น กลิ่นมันหอมมาก ใช่ไหมครับถ้ากลิ่นมันหอมแปลว่ามีกลิ่นไหมครับแปลว่ามันมีกลิ่นใช่ไหมมีกลิ่น อ่ากลิ่นหอมมากครูบอกว่า กลิ่นหอม กลิ่นหอมเหมือนขนมเลย นะครับ กลิ่นหอม เหมือนขนม ครูก็เลยเปลี่ยนแล้วแสดงว่าอันเนี้ยไม่ใช่ใบไม้แน่เลยอะครูยอดคิดว่ามันน่าจะเป็นขนม นะครูยอดคิดว่ามันน่าจะเป็นขนม แต่ครูยอดยังไม่รู้ว่าคือขนมอะไร ครูยอดต้องใช้ประสาทสัมผัสต่อไปนะครับเขาบอกว่า ให้เราหลับตาแล้วลองสัมผัสดูสิอ่ะครูยอดจะหลับตานะครับครูยอดหลับตานักเรียนลองหลับตาพร้อมครูยอดนะแล้วนักเรียนจะสัมผัสพร้อมครูนะนักเรียนลองจินตนาการอ่ะครูยอดสัมผัส อืม มันนุ่มมากเลยครับมันนุ่มแล้วก็นิ่มนะครับเพราะฉะนั้นครูยอดก็จะติ๊กคำว่า นิ่ม นอนหนูสระอิไม้เอกแล้วก็มอม้าใช่ไหมครับนิ่มมากเนาะมันไม่แข็งใช่ไหมครับถ้าแข็งเราจะต้องติ๊กคำว่าแข็งแต่อันนี้มันนุ่มครูยอดจะติ๊กคำว่านุ่มนะครับอีกอันนึงเขาให้ติ๊กว่าแห้งหรือเปียกนะครับครูยอดสัมผัสแล้วบอกว่ามัน แห้งใช่ไหมครับคำว่าแห้งก็คือมันเหมือนไม่มีน้ำใช่ไหมใช่ไหมครับแต่ถ้าเปียกมันเหมือนต้องมีน้ำมาผสมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับครูยอดบอกว่ามันแห้งหลับตาและสัมผัสครูยอดก็บอกว่ามันนุ่มนิ่มใช่ไหมนุ่มและนิ่ม นุ่มและนิ่ม นะครับ ทีนี้ครูยอดก็เลย เอขนมอะไรนะที่มันจะทั้งนุ่มและนิ่ม ขนมปังขนมปังครูยอดเขียนว่าขนมปัง ขนมปังนะครับขนม ต่อมา เรายังไม่รู้ว่าข้างในใช่ขนมปังจริงหรือเปล่าเราจะใช้ประสาทสัมผัสต่อไปคือประสาทสัมผัสที่สี่นะครับก็คือการหลับตาและชิมรส นะครับเขาบอกให้เราหลับตาแล้วชิมรสชิมรสคือการใช้ประสาทสัมผัสอันไหนครับ ใช้ปากของเราใช่ไหมครับอ่ะครูยอดจะหลับตานะครูยอดหลับตาแล้ว ครูยอดจะชิมรส ตอนนี้ครูยอดจะมองไม่เห็นนะว่ามันคืออะไรครูยอดจะมองไม่เห็นแต่นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมอ่ะแต่ครูยอดจะชิมรส อืม หวานมากเลยเห็นไหมครูยอดลืมตามาแล้วครูยอดก็เก็บไปแล้วครูยอดจะมองไม่เห็นนะครูยอดบอกว่ามัน หวานมากเลยใช่ไหมครับแปลว่ามันมีรสชาติไหมครับ แปลว่ามันมีรสชาติ อ่านักเรียนติ๊กที่คำว่า มีรสใช่ไหมครับมีรสยังไงครับ มีรส หวาน อ่าครูยอดก็สังเกตแล้วว่า มันน่าจะเป็นอะไรนะอ่าครูยอดแอบแอบไปไหนมาไม่รู้ <laughs> อ่า ครูยอดบอกว่า มันเหมือนเยลลี่เลยอะครับเหมือนเยลลี่เลย หวานเหมือนเยลลี่ครูยอดก็เลยเขียนว่าเยลลี่ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วครับ ให้เราเปิดตาและมองดูนะครับ เปิดตาและมองดูคือการใช้ประสาทสัมผัสอันไหนเอ่ย ใช้ตาของเราใช่ไหมครับอ่ะต่อมาครูยอดเปิดตาแล้วนะอ่ะครูยอดจะหยิบออกมาดู เอ๊นี่ครูยอดเจอแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าให้เราสังเกตสีใช่ไหมครับ มันมีสีอะไรเอ่ย สีอะไรครับ สีส้มนะครูยอดจะเขียนว่าสีส้มนะครับ สีส้ม รูปร่างเป็นแบบไหนเอ่ย วงกลมใช่ไหมครับ เป็นวงกลม รูปร่างเป็นวงกลม วโองอวงกรอโอมอกลม วงกลม และสุดท้ายสิ่งที่มันอยู่ข้างในก็คือ เยลลี่ใช่ไหมครับ เยลลี่ยูปิใช่ไหมครับ ใช่ไหมคือเยลลี่ที่มันเป็นแฮมเบอร์เกอร์นักเรียนเคยกินไหมเอ่ยอ่าสุดท้ายมันก็คือ เยลลี่นะครับ สิ่งที่อยู่ในถุงคือเยลลี่นะครับ เนี่ยครับนักเรียนทั้งหมดที่นักเรียนทำไปทั้งห้าอย่างเนาะก็คือเขย่าแล้วฟังเสียง เจาะรูบนถุงแล้วดมกลิ่น หลับตาแล้วสัมผัสใช่ไหมครับหลับตาแล้วชิมรส แล้วก็สุดท้ายคือเปิดตาแล้วก็มองดู ห้าอย่างนี้คือการสังเกตนะครับแต่สุดท้าย สุดท้ายถ้าตอนที่ครูยอดบอกว่าครูจะลงความเห็นแล้วครูยอดจะลงความเห็นว่ามันคืออะไรครับ มันคือเยลลี่นะครับมันคือเยลลี่ อ่าเนี่ยครับสุดท้ายที่ครูยอดสรุปว่ามันคือเยลลี่เราเรียกมันว่าการลงความเห็นจากข้อมูลคือเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาผสมรวมกันแล้วก็บ่งบอกว่ามันคืออะไรเห็นไหมครับมันคืออะไรเห็นไหมกิจกรรมนี้สนุกไหมเอ่ยฮะครูรู้ว่าสนุกเพราะว่าแบบครูตื่นเต้นมากเลยแบบลุ้นมากเลยว่าในถุงปริศนามันจะมีอะไรนะ ใช่ไหมครับนักเรียนอยากลองเล่นไหมเอ่ยถ้านักเรียนอยากลองเล่นนะครับนักเรียนลองให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณย่าคุณยายหรือว่าพี่น้องของเราลองเอาอะไรก็ไม่รู้มาใส่ไว้ในถุงปริศนา และนักเรียนลองสังเกตดูสิครับว่าข้างในถุงปริศนามันจะมีอะไร แต่อย่าลืมนะว่าการสังเกตต้องใช้ทั้งหมดห้าอย่างด้วยกันก็คือตาจมูกปากหูแล้วก็กายสัมผัสใช่ไหมครับ แต่นักเรียนข้อควรระวังอ่ะครูจะบอกข้อควรระวัง ถ้านักเรียนไม่รู้ว่ามันคือของอะไร นักเรียนห้ามดมนะครับ แล้วก็ห้ามดมกลิ่นนะครับ ห้ามดมกลิ่นแล้วก็ห้ามลิ้มรส เพราะว่าอะไรครับ เพราะเราไม่รู้มันอันตรายหรือเปล่า แต่ถ้าพ่อเราเตรียมไว้ให้อ่าแสดงว่ามันน่าจะไม่อันตราย แต่ถ้าเราไปเจอของเนี่ย เราไปเจอถุงปริศนาเนี้ยวางไว้อยู่ข้างนอก นักเรียนจะไปหยิบมาดมไหม หยิบมากินไหม ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ มันอาจจะมียาพิษแฝงอยู่ก็ได้ แต่ถ้าคุณแม่กับคุณพ่อเราเตรียมไว้ให้เราเล่น แปลว่ามันต้องปลอดภัยแน่ๆเลยนะครับ โอเคนะ ถ้านักเรียนอยากเล่นลองให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้นักเรียนนะครับ กิจกรรมถุงปริศนานะครับอ่าแล้วเจอกันครั้งหน้านะครับ อย่าลืมทำใบงานให้เสร็จนะ เขียนให้เสร็จแล้วถ่ายรูปลงมาในกลุ่มไลน์นะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สนุกคิดวิทย์ครูยอด